ใครที่เคยเห็นมัน บ้างก็ว่ามันมีรูปร่างคล้ายๆสัตว์ บ้างก็ว่ามันคือแมงมุมยักษ์ แต่สำหรับผม มันคือเพื่อนในจินตนาการของเราในวัยเด็ก แต่รูปร่างและนิสัยกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
เฮ้ย
จะมาพูดถึงเขาทำไม
ทำไมแมปมันคุ้นๆวะ
อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย
หืม
ก็ต้องกราบสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Johnsannue แล้วตอนนี้อยู่ในกับถุย ก็ต้องกราบสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Johnsannue แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft สยองขวัญอีกแล้วครับผม วันนี้เรามากับสกินอน มุมนู้นครับ หนุ่มน้อย
ฮัลโหล
วันนี้เรามากันสองคนนะครับ เราอยู่ใน mod อะไรครับสกินอน
วันนี้อยู่ใน mod อ่า Mickey Dweller นะครับผมก็
มิกกี้
ซึ่งนะครับก็ตัวนี้ผมอยากจะเล่นมานานแล้วนะครับ
เฮ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ อืม เหมือนลังโจรแต่ไม่ใช่ น่าจะเป็นคุกปะ เพราะว่าโอม น้องโอมนะครับสกินอนลง mod ใหม่มาผมก็ ไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เป็นตัวใหม่แน่นอน ขอเข้าไปเช็คหน่อยแล้วกัน อุ้ย โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครเป็นคนทำเนี่ย
ผมว่าเราจะไม่ได้ไปอยู่ในนั้นนะ
สยองจัดๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ โอ้เสียงมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์เล่นเราแล้ว
หาที่ทำบ้านไหม
ผมว่าไปอยู่ที่ไบโอมอื่นดีกว่า
ไปดิไป ทำเลย
ทำเรือพี่ป่ะพี่ขึ้นเรือผมได้ ไปครับเดี๋ยวเราไปอยู่ไบโอมอื่นกันโอเคเดี๋ยวพี่จะขับก็ได้นะ
กูไม่ขับ มึงขับเลย ไป
มา
เฮ้ย
เดี๋ยวเราขึ้น
มีซาว
มีเหมือนกันพี่ บ้านะมันจะมาเกิดอะไรตอนนี้ โอเคเรามาที่ไบโอม
ว้าว
โอ้ น่าอยู่อยู่นะ
อุ้ย looking good
ลุยกูดนะ
เป็นป่าไม้เบิร์ชนะครับรอบนี้
ไม่
เดี๋ยว เอาหินทำ pickaxe ทำขวานก่อน มันเป็นเกาะเดี่ยวๆอ่ะทุกคน เฮ้ยมีหมูด้วยป่ะน้อง โอเคส่วนไอ้ตัวเล็ก ว้าย ไอ้โอม ไอ้โอม ไอ้โอม
พี่ว่า ไอพี่
ตรงนู้นตรงนู้น
ไหนไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ทิศเอ็น
ทิศเอ็นโอเค
น่ากลัวมาก
ตัวใหญ่ใช่ป่ะพี่
เออ เนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นมาตรงนี้อ่ะพี่เห็นมาตรงนี้เลย
ไหนอะ มันหายไปแล้วใช่ป่ะถูกต้องป่ะ
ไปละ โอ้โหโคตรน่ากลัวไอ้เย็ดที่
โอเค เรา <laughs>
สะดุ้งเลย เฮ้ยเตากูมีอยู่ครับทำไมวะ
ผมผมได้ยินแค่เสียงมัน
ล้น ล้นหมดแล้วตอนนี้
เราจะไปอยู่ตรงไหนดีพี่
เอ่อคิดว่าไงอะ เราควรตั้งแคมป์ก่อนปะวะ
เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ใช่เก้าโมงนี่พี่มันจะค่ำแล้วนี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเราโดนเกลียน
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยกูโดนเกลียน หายแล้วพี่ ตายแน่ ตรงไหนดีพี่เออผมคิดอะไรไม่ออกเลยตอน
ทำแคมป์ก่อนไหมทำแคมป์ก่อนไป
ตรงนี้เนาะ
อืมทำแคมป์ตรงนี้ก่อน
โอเค texture ไม้อาจจะ bug นิดนึงนะครับ โอ้โหไม่น่า กดคลิปทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวทำเตาเผาไว้แล้ว อะไรมันตกวะ ผมมีเนื้อหมูสิบหกก้อนตอนนี้ถือว่าเยอะใช้ได้ เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ด่วนๆเลย เฮียโดนเกลียนน่ะ ชิบหายแล้วพี่ ผมนึกว่าเจ็ดโมง ไม่ปลอดภัยแล้ว ซอมบี้เด็กมันเห็นได้ไงถืออะไรเนี่ยเฮ้ย เฮียแล้วมันถืออีกแล้ว โอ้ทำไมซอมบี้เด็กมันชอบถือพี่ดูดิถือมีดเหล็กมีดเล็ก
เด็กมันเล่นของอะดิเนี่ยมันมีของอะ
dagger
ตีแรงด้วยนะ
โอ้แล้วมันเกรียนน่ะ
ตีแรงสุดๆอะ
อุ้ย พี่
อุ้ย
อุ้ยเฮียโคตรหลอน
อารมณ์ดีมาเลยวะ
เสียง
เสียงมันไอติบอมกันนะ <laughs> อยู่ตรงไหนอะมันน่าอยู่แถวบ้านเราแน่เลย
โอ้
นั่นไง
ยเฮีย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวว้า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 วอย่าทะลุบ้านทะลุบ้านอย่าทะลุบ้านอย่าทะลุบ้านกูมาก็พอแล้วพี่พี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวมันใหญ่จังวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียหัวหัวโผล่หัวโผล่ว้ายมือโผล่
มันตีกูได้เมื่อกี้โอม
ใช่พี่อย่าอย่าไปอยู่ขอบหน้าต่างเกิน
เออ
โอ้ เกิดต่อหน้า ไป ไอหมาเอ้ยมันหมาป่ะพี่หรือหนูเอ้ยหนู
What the fuck หนูหนูหนู
ไอหนูผี
คือตัวใหญ่มากอ่ะ
พี่ระวังนะพี่ระวังเฮ้ยพี่หลัง
โอ้โอเคโอเค
อย่าอย่าไปชี้กำแพงพี่อย่าไปชี้กำแพง เดี๋ยวนะผมปิด พี วี พี แล้วนะโอเคปิดละ
โอเค
ไปแล้วมันไปแล้วพี่
ตัวใหญ่เกินเมื่อกี้ โดนทีนึงเลือดหายไปสามข้อ อ๋อ
ตายแล้ว มามามา drop ของให้หน่อยดิ
เฮ้ยปลาไม่โดน
อ้าวพลาดนะ
อ้าวบูมอะไรกูหายเลย
เอ้าบูมแมลงหาย
เลสมี นี่เฮ้ย
เฮ้ยเขารู้เร็วซะด้วยคนนี้ pro player Albion เก่า โอ้โห
ฮ่าฮ่ากูได้มาแล้ว
เอ้ย
Iron Greatsword
เอ้ย ไม่มีเหล็กให้หน่อยเหรอขอบผาขอบเลยเอ๊ะเหมือนเราจะเอ้ยนี่ไงเหล็ก
เฮ้ยเราขึ้นมาจากนี่นี่
ใช่ใช่ใช่งั้นเราไป
เอส
ทิศ
ต้องไปเซา
ได้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่านไปหน่อยนะ หืม
ไปดูเหมืองก่อนปะนี่ตรงนี้มีเหมือง
หืม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอมโอมเสียงเสียง
พี่ พี่ขึ้นมาพี่
ไปละ
เราจะลงเหมืองต่อปะ
อืม <laughs> คิดว่าไงอะ
<laughs> โอ้ยปตกใจปลาหมึก
<laughs> คิดว่าไงดีอะ
ต่อดิพี่
เออเดี๋ยวขุดถ่านก่อนทั้งนั้น
มันแค่ขู่มันแค่ขู่ ไม่มีจริงไม่มีจริง
แวะมาร้องเพลงแต่เช้าเลยอารมณ์ดีจัด ถ่านมีห้าก้อนตุนไว้เยอะพี่ลงไปข้างล่างต้องใช้ทอร์ชเยอะ
กลัวเล็กน้อยนะครับ <laughs> สร้างบ้านก่อนก็ได้
อยากได้เตียงอะอะไร
พี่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 
อะไร
ขึ้นขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน
โอ้ย
พี่
<laughs>
รอด้วย เฮียมันนั่นนะพี่เห็นป่ะบนบนเกาะพี่หันเรือซ้ายหน่อยผมจะ
โอเคแล้วเห็นแล้ว อุ้ย
เออ ขับเข้าไปอีกได้ไหมพี่
เชี่ยทำไมตัวมันน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนั้นวะน่ะ
แบบน่าเกลียด <laughs> แม่งแบบน่าเกลียดตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เออหัวผมมันหันอัตโนมัตินะพี่พี่หยุดหยุดเรือก่อนได้ป่ะ
อุ้ย
พี่พี่
เออ
พี่พี่หนีพี่หนีพี่หนี
เออเฮ้ยเฮ้ยมันตามมา <laughs> ตามมา
control พี่กด control กด control เฮ้ยเหี้ย โอ้อสูรกายใต้ท้องทะเลนะครับวันนี้ อันนี้ก็คือเนสซีพี่จะตำ เฮ้ยพี่ มันเฮ้ยพี่มันจะงาบผมแล้วพี่เดี๋ยวขับดีๆ
โอ้
โอ้
ยไม่ไม่พักกันเลยนะ
พี่เหนือพาขับชนหินโอ้โหมันเกือบขึ้นมาแดกผมแล้วพี่
<laughs>
คือเมื่อกี้มันมันเกือบแบบเอื้อมเอื้อมผ้าคลุมผมจับผมลงไปแล้วพี่ผมจะดึงพี่ลงไปด้วยพี่
เอ้ยอันนี้มันเป็นคุก นรก
โอ้
เฮ้ยเบลซากุระเหรอ
ไม่มีเหล็ก
จอดเทียบท่าฝั่งนี้ไหม
ใช่พี่นี่แหละนี่แหละที่เราจะอยู่กัน น่าสนใจมาก
เทียบท่าฝั่งนี้แล้วกันนะ
สวยงาม
ขอเช็คตรงนี้หน่อยโอมมาเอาอาหารไปดิ เอาไปคนละครึ่ง
เอาเลยพี่ มีไก่ด้วย
โอ้ เจียวหมู
ระวังหมูปลอมนะมาอยู่ตัวเดียวไป
โอเค
โอ้ไม่ตัวเดียวนี่
ไม่มีปลอม
ผมว่าเราขึ้นขึ้นทิศเอ็นดีกว่าพี่มันมีซากุระต้นซากุระอยู่
อือฮึ
แต่ว่าเราเราฆ่าสัตว์ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้หน่อย
ผมฆ่าสัตว์ก่อน
ว้าย
อุ้ยเสียงอะไรพี่ เหรอ
กับดัก โอ้โห
ไงมัน
โอ้ย
เห็นเลือดปะ
อะไรกันนี่อ่ะ
อีอีอี
มันไม่มีอะไรซ่อนอยู่เลยเหรอ อ๋อ ฮึ เสียงใครหัวเราะ โอ้ไปดีกว่าทุกคนไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ยโอมก็วิ่งเร็วซะด้วยโอ้ย เจอบัว
มานี่
เดี๋ยวล่าอาหารก่อนนะ โอ้ยตัวเล็กไม่เอา มันกินไม่อิ่ม ตัวเล็กไม่เอามันกินไม่อิ่มเดี๋ยว
โอเค
ที่วางเทียนให้ มันมาแล้ว
เวน ไม่ก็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 อย่าเห็นอย่าเห็นกูอย่าเห็นกูก็พออย่าเห็นกูพออย่าเห็นกูพออย่าเห็นกูพอ โอเคโอเคโอเคมันมันยังไม่เห็นพี่มันยังไม่เห็น
โอเค
ทำนี่อยู่
มันมันมันคงมุดบ้านเรามาไม่ได้ใช่ปะ
ทำกระจกอยู่ ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ผมขอทำกระจกก่อน โอเค โอเค
เนี่ยฝั่งเนี้ยกระจกฝั่งเนี้ย
เออ ไม่ทำแล้วพี่ไม่ทำแล้วปิดแม่ง <laughs> ปิดแม่งโอเค
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้
ใช่พี่อยู่ตรงนี้เลย อย่างน้อยกระจกแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
อ่า
มันคงปีนไม่ได้หรอก
อ่า พี่ว่างั้นนะ แต่ก็ ทำไว้ก่อน
มันไม่ไปได้กี่วะ
มันรออยู่พี่มันรอเห็นเราอยู่ มันรอสปอตเราอ๋อพี่ โอเค
เออหายไปแล้ว เจอแกแล้วโอม เจอแกะแล้วครับทุกคน กับอาหารอีกเพียบเลย ว้าย เว้ย เดี๋ยว เราเลิกกูเต็มแป๊บให้บูมแมลงเราไม่ได้เอามาเลยเอามา มึงโดน ไอ้สัตว์เขาได้เป็นแกะปลอม เอา บูมแมลงกูบัก ไม่เป็นไร จัดสดเลยละกันจัดสดเลยละกัน หืม กล้าดียังไงมันเป็นแกะปลอม
ผมเจอทั้งเหล็กทั้งแกะเลยพี่
เออพี่พี่ก็ได้แกะมาแล้ว
ตอนนี้ผมมี พี่ พี่ดูคนแกะผมนะ ผมจะให้ดู <laughs>
<laughs> หลากสีจัด
เออ อะไรกันเนี่ย
ก็เนี่ยข้างล่างแกะเต็มเลยเดี๋ยวพี่ขอตุนอีกสักหน่อย
ได้พี่ผมเจอ
อาหารแม่งจะเป็นว่ะ แกะดำแกะดำเอ็นแกะขาวสามตัวลุย วาย ไอโอมไอโอมช่วยด้วยแกะปลอมไอ้เหี้ย
พี่ อะไรพี่
แกะปลอม
เอาผมมาแล้วพี่ ผมมาแล้ว
มาตีแรงอ่ะโอ้ยโอ้ย เกือบตาย
ตุยดิพี่
เกือบตาย
อันนี้ไม่ปลอมหรอก อันนี้ตัวจริง
นั่นไง
ว้าย
โอเค
โอเค
เฮ้ยทำไมแกะปลอมมันเยอะจัง
สร้างระยะสร้างระยะ ตัวปลอมปะเนี่ย อ้าวตัวจริง
โอเค
ไม่ พี่เหมือง
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือง เหมือง ฮะ
เสียง
เพลงเหรอพี่ หรืออะไร
เออเออ มันมันผิวปากละ มาเด มาเด
อู้มีเหล็ก แล้ว
เย้ Daddy Home เฮ้ย ไป
ทำชั้นสองดีกว่านะครับ
ทำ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 โอเคครับ
แล้วก็เอาเหล็กไปเผา เสียงใครเลยอะ
ไอคอม
พี่คอมไหมพี่
อ่ะ อันนี้ทำ save ตัวไว้ก่อนนะ
พี่คอมมาได้ไง
เรียบร้อย
ได้พี่
เฮ้ยต่อหน้าบ้านเฮ้ย ว้ายมันเห็นไอโอม
ผมปิดแล้ว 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 อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว ไอ้มิกกี้
มิกกี้เมาส์
กวก
โอ้
โอ้
โห ทำไมมันชอบหันหน้าเข้าทางนู้นวะขึ้นไปท้าทายมันดิ โอ้ไปล่อมันดิ
ว้าว
เฮ้ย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 อ้าว โดนอะไรวะ
มือมันแบบว่าเอาปัดกระสุนไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ย
จบละชิบหาย
เฮ้ยข้างล่างตัวอะไรวะ
กากอะไรพี่
อ๋อ skeleton skeleton เฮ้ยใช่ skeleton เหรอมันเดินอย่างนั้นน่ะ creeper
อะไรพี่ผมตกใจหมดพี่โยน dynamic light ไปอ้าวเฮ้ยกูโยนอาวุธ
<laughs> มันสั้นเหมือนกันเหรอ อ๋อ creeper creeper จริงด้วย
กูทำอะไรวะ เนี่ย
งานนี้กูแสดงเองงานนี้กูแสดงเอง
เฮ้ย
เป็นไง เป็นไง เป็นไงไม่ตายวะ นี่ไงตายไหมมึง เฮ้ยผี creeper แมวเรื่อยๆเลยว่ะ เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงแมงแมงหินปะ
ทอช ปักทอช ทอช ไหนล่ะผมเจอเหล็กอยู่ฝั่งไหนนะ
โอ้โหโคตรลึก โอ้ มาดิขอลองหน่อย
โอ้
ตีกู กูตีมึง ตีมึงเบิ้ลกูเบิ้ล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไอ้โดงเฮ้ยไอ้ไอ้อม โอ้ โอ้ย โอ้ยชีต
โอเค <laughs> โอ้ my god
เอาอยู่ปะวะสูงกว่านี้
นี่การแข่ง
เฮ้ย
ชีวิตนี้ ตีกูแฮร์รี่แฮร์รี่
มันแพรรี่ได้เหรอ
เจ้าจะพัง
เดี๋ยวกูช่วยน้องเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ย กันได้อยู่ ได้อยู่อย่าพัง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 
เอ้ากูไปเล่นกูพัง
โล โล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค โอเค มันขึ้นมาไม่ได้ โอเค โอ้ ทางนู้นเหรอ อุ้ย เฮ้ย ว้ายไอ้โอ้
พี่เดี๋ยวพี่ข้างล่างมีอีกพี่เฮ้ย
หน้ากูเนี่ย
โอเค
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
วิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับปะ
มันไม่เห็น
วิ่งไล่จับปะพี่
ฮะ
วิ่งไล่จับ
มันไม่เห็น หรือเปล่าวะ ค่อยๆถอย กูอยากเจองูเอ้ยมันกวักมือด้วย
กลัวมึงอะ กลัวมึงอะพี่ว้าย
มันมันยังไม่วิ่ง
จ้องมันไว้พี่จ้องมันไว้
มันไม่เห็น
ไม่เห็นก็บ้าแล้วพี่
ว้ายไปดิ อุ้ย โดดโดดโดด
ลงมาพี่ลงมา
โดดโดด